มา มาพี่น้อง มากินตับหวานกับยายดอก มา มื้อนี้เอามือเดียวกินเด้ เอามือเดียวจับลองเบิ่ง เฮ็ดจักหน่อยหนึ่ง มาค่ะ ข้าวเหนียว 5 บาทก็พอแล้วเนาะ มาพี่น้อง โอ้ย ได้ผักชีลาว ได้ผักสลัด ได้สะระแหน่ โอ้ย ผักชีไทยพี่น้อง มา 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 บ่หลายใหญ่ห่าง คักขนาด กล้องทั้งทายทั้งหยัง อยากได้จักหน่อยหนึ่ง นี่ผักชีลาวพี่น้องเอ้ย ป้อมใส่ปากก่อนนะ ขอโทษเด้อกล้องตาย แซ่บอีหลีพี่น้องจ๋า เฮ้ย อยากอ้าง มา มาเบิ่งยายดอกกิน บ่กินนำก็ได้ดอก โอ้ย ข้าวเหนียวติดมือ ข้าวเหนียวติดมือ มา มา เผ็ดอยู่เด้อล่ะ โอ้ สลัดนี่ก็ปลูกเองจ้า บ่ได้ปลูก เพิ่นขึ้นให้สะระแหน่ อ้างสะระแหน่นี่ อ่ะ สะระแหน่ มึงดูใบบักเอฟเลย คักขนาดเลยจ้า เนี่ย ผักชี โอ้ย บ่อยากอาย คันอยู่ใกล้ผู้ใดสิเอาไปให้พุ้นน่ะ เอ้ยเนาะ กินจังเลย พอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะ อันว่าบ่อยากอายเฮ็ดบ่เป็น จับกล้องมือเดียวนี่แหม ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ I love you เบิ่ง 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 เบิ่งให้ยายดอกแหน่เบิ่ง เป็นแซ่บเด้อเนี่ย แซ่บอีหลีอยู่ ยายดอกลาวตั้งเฮ็ดหยังแซ่บ <laughs> บายบาย